สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CAR Magazine Thailand ทุกท่าน เมื่อเร็วๆนี้นะครับ มีคนพบเห็น BYD Atto 3 นะครับ เป็นสีดำใหม่ล่าสุดนะครับ Cosmos Black โฉมปี 2024 บนรถเทรลเลอร์ระหว่างขนส่งในประเทศไทย แสดงว่าใกล้จะเปิดตัวสีใหม่ในไม่ช้า โดยในงาน Motor Expo 2023 ที่ผ่านมานะครับเพื่อนๆ เราได้เห็นภาพเปิดตัวรถโมเดลใหม่ของ BYD Atto 3 โฉมปี 2024 ที่มาพร้อมสีใหม่ Cosmos Black ภายในสีใหม่นะครับขึ้นจอใหญ่ในบูธ BYD และล่าสุดนะครับ ได้มีผู้พบเห็นและถ่ายคลิปได้นะครับสำหรับวิดีโอ BYD Atto 3 รุ่นปี 2024 สีดำใหม่ ระหว่างขนส่งบนรถเทรลเลอร์นะครับเรามาดูรายละเอียดนะครับว่ามีอะไรในโฉมนี้บ้างนะครับเพื่อนๆ เมื่อช่วงเย็นของวันที่ 18 มกราคม 2567 นะครับ ได้มีผู้พบเห็น BYD Atto 3 รุ่นโฉมใหม่ปี 2024 หลายคันเลยนะครับ มาพร้อมกับสีดำใหม่ Cosmos Black ระหว่างขนส่งอยู่บนรถเทรลเลอร์ที่อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี และได้ทำการถ่ายคลิปวิดีโอไว้นะครับ คาดได้ว่านะครับ BYD Atto 3 ในรุ่นปี 2024 น่าจะได้เห็นเปิดตัวและขายในประเทศไทยเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ โดยสิ่งที่จะมีการเปลี่ยนแปลงสำหรับ BYD Atto 3 โฉมปี 2024 นะครับ ในส่วนของภายนอกนะครับ ก็จะมีการเพิ่มสีดำใหม่นะครับ สี Cosmos Black ด้านท้ายนะครับ เปลี่ยนจากคำว่า BUILD YOUR DREAM นะครับ เป็นโลโก้สั้นๆนะครับว่า BYD แทนนะครับ เสา D เนี่ยเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ จากเดิมจะเป็นสีเทานะครับ ส่วนทางด้านภายในที่มีการเปลี่ยนแปลงครับ สีภายในใหม่เนี่ยก็จะเป็นสี Dark Blue นะครับ หน้าจอสัมผัส Infotainment เนี่ยเพิ่มขนาดเป็น 15.6 นิ้ว จากเดิมเพียงแค่ 12.8 นิ้วเท่านั้นนะครับ มีการอัปเกรดซอฟต์แวร์ใหม่ ระบบ Start อัจฉริยะ สามารถปิดระบบแจ้งเตือนคนข้ามถนนได้นะครับ เมื่อใส่เกียร์ P นะครับ สามารถปิดไฟ Daytime Running Light ได้ มีแอปพลิเคชันคาราโอเกะให้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับเราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่า BYD Atto 3 โฉมปี 2024 นะครับ จะทำราคาขายเท่าไหร่นะครับ และจะสามารถคงยอด BYD Atto 3 ให้ครองบัลลังก์ยอดจำหน่ายสูงสุดอันดับหนึ่งได้หรือไม่นะครับ และที่แน่ๆนะครับเพื่อนๆ เราจะได้เห็นตัวเป็นๆของ BYD Atto 3 ในสีใหม่ หรือว่าในรุ่นปี 2024 แน่ๆนะครับ ในงาน Bangkok International Motor Show 2024 ที่จัดขึ้นเดือนมีนานี้นะครับ ทางทีมงาน CAR Magazine Thailand ของเรานะครับ จะคอยอัปเดตข้อมูลมาให้เพื่อนๆอย่างต่อเนื่องนะครับ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งติดตามเราไว้เลยนะครับ สวัสดีครับ